ค่ะและนี่ก็เป็นการติดตามและการประเมินผลนะคะของโครงการน้ำใสไล่น้ำเสียค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะได้แนวคิดและริเริ่มจากท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมค่ะนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงและร่วมกับอีกสามหน่วยงานนะคะก็คือได้แก่เทศบาลเมืองกระทุ่มล้มเทศบาลตำบลบางกระทึกและโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ภาษีเจริญสำนักชลประทานที่สิบเอ็ดค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะได้ดำเนินโครงการโดยไม่ได้ใช้เงินงบประมาณของราชการเลยสักบาทเดียวนะคะค่ะและตอนนี้เราก็ได้อยู่กับผู้ที่คิดริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะคะก็คือท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมค่ะท่านนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงค่ะ ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะท่านเลขาถนอมเกตเพชรค่ะท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็อยากจะให้ท่านนายกนะคะได้พูดถึงผลตอบรับของการดำเนินโครงการนี้ค่ะ
ครับก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ เนี่ย
ค่ะ
นะครับผมก็ได้มองเห็นแนวทางของคลองเนี่ยนะครับว่ามีการเชื่อมกันเนี่ยเกือบทุกคลอง
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วก็พอดีจังหวะปี หกสาม หกสี่ เนี่ย
ค่ะ
พอดีเราปิดประตูซ่อมน้ำ
ค่ะ
พอดีนะครับพอซ่อมน้ำเสร็จต้นปีหกห้านะครับผมก็เลยประสานกับ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาภาษีเจริญนะครับ
ค่ะ
ของสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับแล้วก็เพื่อมาดูแนวทางว่าเอ้ย น้ำเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดเข้า คลองวัดท่าพูด คลองบางซื่อ
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วไหลเวียนเนี่ยไปสู่สายห้าไปออกเขตอ้อมน้อยเสร็จแล้วก็วนไปกระทุ่มล้มนะครับแล้วก็บางกระทึก
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาออกคลองฉางกับคลองบางกระทึก
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วก็ทีแรกๆก็คุยกันเขาว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้คลองเนี่ย
ค่ะ
มันไม่น่าจะถึงกันนะครับผมก็เลยให้ทางกองวิชาการและแผนเนี่ยได้ดำเนินการลองตรวจสอบแล้วก็ ลากลายเส้นให้ชัดนะว่าเป็นแนวน้ำเข้านะเป็นลูกศรน้ำเข้าลูกศรน้ำออกนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของของเทศบาลนะครับก็ได้ประสานกับ
ค่ะ ค่ะ
เทศบาล เมืองกระทุ่มล้มเทศบาลบางกระทึก
ค่ะ
นะครับเพื่อจะให้เก็บขุดลอก นะครับผักตบชวาที่มันขวางทางน้ำอยู่เนี่ยให้สะอาดนะครับแล้วก็เริ่มดำเนินการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะบอกว่าการเริ่มดำเนินการนะครับสามวัน จะเห็นว่าน้ำได้ชัดเจนแล้วว่าน้ำที่เคยดำๆนะครับแล้วก็มาใสเลยนะครับแล้วก็ได้ประสานกับทาง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะครับก็คือหัวหน้า ของชลประทานที่
ค่ะ
ประตูลัดมะยมนะครับก็คุณคุณเอสนะครับก็ได้มาช่วยดูแลแล้วก็มามามาช่วยอำนวยการแล้วก็สั่งการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการที่จะให้นายประตูทั้งสี่สี่คลองเนี่ยดำเนินการนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยจะบอกว่าพอน้ำเนี่ยออกจากเข้าจากแม่น้ำเนี่ยมันเยอะพอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะมาไหลเวียนในไร่น้ำเสียที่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 มันอยู่ในชุมชนเนี่ยมากกว่าเกินเป็นร้อยเท่า
อ่า แล้วมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
นะครับทำให้สะอาด ก็ก็ไม่มีอุปสรรคแรกๆก็จะมีผักตบชวาสวะบ้างเล็กๆน้อยๆที่ที่มันขวางคลองอยู่ทำให้น้ำเนี่ยไหลช้าแต่ผมก็ได้ประสานกับหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานก็คือเทศบาลเมืองกระทุ่มล้มแล้วก็ตำบลบางเทศบาลตำบลบางกระทึกเนี่ยให้เก็บผักตบชวาต่างๆร่วมงานร่วมมือกันครับสี่หน่วยงานนะครับก็ทำให้น้ำเนี่ยแค่
ค่ะ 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 ก็คือร่วมงานร่วมมือกัน ใช่ค่ะ
สามสี่ วันเนี่ยเห็นผลเลย
ค่ะ
แล้วก็จังหวะเราก็ทำทั้งปีก็ได้ผลระยะยาว
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ขนาดช่วงเอ่อช่วงน้ำน้ำน้ำฝนตกตกเยอะๆปกติจะบอกว่าประตูทุกคลองเนี่ยเราสูบน้ำออกปุ๊บจะมีฟองอากาศก็คือน้ำเน่า
ค่ะ
แต่ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยปลายปีหกห้าเนี่ยไม่มีน้ำเน่าเลย
ค่ะ
นะครับมีก็มีส่งกลิ่นเล็กๆน้อยๆไม่ถึงขนาดว่าเยอะนะครับแล้วก็พอช่วงหมดหน้าฝนเนี่ยเราก็เร่งดำเนินการเปิดน้ำดีไล่น้ำเสียเนี่ยก็จะเห็นว่าสภาพตอนนี้ในน้ำมีปลานะครับชาวบ้านสามารถเอ่อมาหาปลาทานเนี่ยในคลองไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนหรือปลาอื่นๆเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะครับแล้วก็มีการปล่อยพันธุ์ปลาสวาย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับที่บริเวณปากคลองวัดท่าพูดแล้วก็วัดนครชื่นชุ่มนะครับจะเห็นว่าตอนนี้วัดนครชื่นชุ่มเนี่ยมีการตั้งตู้ปลานะครับมีคนไปหยอดเหรียญ
ค่ะ ตั้งตู้ ให้อาหารปลา
หยอดแบงค์ให้อาหารปลานะครับอาหารถ้าเกิดตอนนี้ใครผ่านไปวัดนครชื่นชุ่มก็อย่าลืมผ่านไปแวะให้อาหารปลาครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่
ครับใช่ครับ
อ่า เป็นการให้อาหารปลา
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะ มีผลกระทบบ้างไหมคะ แล้วท่านนายก อ่า มีการแก้ไขอย่างไรคะ
คือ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 จะบอกว่าในในรอบที่อยู่ในเขื่อนเนี่ย
ค่ะ
เรามีเส้นทางไร่ขิงไร่ขิงทรงนองสามสามหนึ่งหกเนี่ยเป็นแนวกั้นเสร็จแล้วก็มีประตูน้ำทุกคลอง
ค่ะ ค่ะ
ที่สูบน้ำออกทำให้ผลกระทบในด้านในเนี่ยเกือบจะไม่มีเลยหรือไม่มีก็ว่าได้มีช่วงบางทีฝนตกใหญ่นิดนึงอาจจะสูบช้านิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ได้ประสานกันนายประตูทุกคลองให้ให้พร่องน้ำไว้ช่วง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 น้ำฝนไม่ตกก็ทำให้เวลาฝนตกเนี่ยเอาง่ายๆระบายไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แห้ง
ค่ะ ค่ะ ก็คือ อ่า เป็นหลักๆเลยก็คืออยู่ที่นายประตูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
นายประตูของชลประทาน
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมค่ะ ที่ได้คิดเริ่มทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มาประเมินติดตามผลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีสูบน้ำคลองบางซื่อค่ะ และอยู่กับท่านเลขาถนอมเกตเพชรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้ท่านเลขาค่ะ พูดถึงการดำเนินโครงการน้ำใสไล่น้ำเสียสักนิดนึงค่ะ
ครับ โครงการนี้นะครับก็เป็นการริเริ่มนะครับของท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมนะครับที่อยากให้แม่น้ำลำคลองนะครับมี มีความใสสะอาดนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้นำไปใช้ประโยชน์
ค่ะ
ก็เลยมีโครงการนำน้ำดีมาไล่น้ำเสีย
ค่ะ
นะครับก็เห็นผลภายในสามวันดังที่ท่านนายกนะครับได้ พูดไว้นะครับว่า อะไรที่ลงมือทำแล้วก็จะเห็นผลทันทีนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้พี่น้องชาวตำบลไร่ขิงและคลองบางซื่อทั้งเส้นนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับน้ำที่สะอาดมาใช้นะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากนายประตูนะครับคุณวิเชียรนะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางเทศบาลเมืองไร่ขิงเป็นอย่างดี
ค่ะ
ก็ทำให้พี่น้องชาว กระทุ่มล้มนะครับได้อานิสงส์นะครับในการนำน้ำดีไปไล่น้ำเสีย
ค่ะ
และเป็นวงกว้างเลยครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขนะครับในใน ลักษณะของการที่น้ำสะอาดแล้วก็ยังมีมีพันธุ์ปลา
เป็นเหมือนกับว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ใช่ครับคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็มีพันธุ์ปลาที่สามารถที่จะหามารับประทานได้
ค่ะ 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 และสุดท้ายนะคะ
โดย นะครับ
อยากให้ท่านเลขาฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปสักนิดหนึ่ง
ครับ ก็จริงๆแล้วอยากให้พี่น้องชาวคลองบางซื่อและก็ทุกๆคลองนะครับ อย่าทิ้งขยะลงคูคลองนะครับก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับเพื่อ คูคลองของเราจะได้สะอาดนะครับลูกหลานจะได้มีน้ำใช้ยืดยาวต่อไปนะครับครับและที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับนายประตูของเรานะครับ ท่านชัยยารอดประชานะครับที่ดูแลการเปิดปิดน้ำให้กับพวกเราได้ใช้น้ำใสๆสะอาดและที่ขาดไม่ได้อีกสองคลองนะครับก็จะเป็น คุณวิเชียรนะครับที่ดูแลทั้งคลองฉางและคลองบางยางนะครับทางเทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับก็ขอขอบคุณมาที่นี้ด้วยครับ
ค่ะ และเพื่อเป็นการยืนยันอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะว่า โครงการน้ำใสไล่น้ำเสียของเรานะคะ ได้ดำเนินโครงการไปได้ด้วยดีค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอพิมพ์วิมลรุ่งสว่างค่ะ ผู้อำนวยการรพสตบ้านท่าพูดค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณหมอคะในฐานะที่คุณหมอได้อยู่บริเวณริมน้ำเนี้ยค่ะ ผลตอบรับของโครงการเนี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
คือที่ ที่สังเกตนะคะคือสมัยก่อนเนี่ยน้ำค่อนข้างดำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะ
มีกลิ่น
ค่ะ
นะคะ แล้วส่งกลิ่นเหม็นอะเนาะ เพราะว่าเราอยู่ด้าน
ค่ะ
ด้านข้างคลองนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าหลังจากที่ทางเทศบาลนะคะ ได้ ได้มาดำเนินการโครงการ
ค่ะ
น้ำใส เนาะ แล้วก็ จากการสังเกตนะคะแล้วก็
ค่ะ
ก็มีคนที่ ที่คอยเปิดปิด
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ
ประตูน้ำค่ะ
ประตูน้ำเนี่ย เออ เราก็สังเกตว่าน้ำเนี่ยมันดีขึ้นแล้วมันใส
ค่ะ แล้วกลิ่นล่ะคะเบาบางลงไหมคะ
แล้ว กลิ่นเนี่ยคือแทบจะไม่ได้กลิ่นเลยนะคะหลัง
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ก็มีทางเทศบาลอะ โดยท่านนายกเนาะก็ได้
ค่ะ
ได้ พูดง่าย ๆ ก็คือระดมทุนคนที่ บ บริจาคเกี่ยวกับปลาเนาะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาปล่อย
ค่ะ
แล้วก็พอปล่อยแล้วน้ำเนี่ยมันก็เหมือนแบบเออ
เหมือนมีการสร้างออกซิเจนค่ะ
ใช่ๆ น้ำมันก็เหมือนดีขึ้น ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันยังมีปลาที่
ค่ะ
ที่แบบเห็นว่ายอะเนาะแล้วก็คนก็
ค่ะ
มันเป็นอาหารด้วย แล้วก็คนก็ได้มาตกเนาะตก
ค่ะ ค่ะ
ตกเอาไปรับประทาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่เป็นการยืนยันอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะว่าโครงการนี้ค่ะดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ คุณหมอพิมพ์วิมลรุ่งสว่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายชัยยารอดประชาเป็นนายประตูดูแลน้ำคลองท่าพูดและคลองบางซื่อ เพื่อระเบิดเปิดระบายน้ำดีไล่น้ำเสียจากที่ได้เข้าร่วมโครงการ น้ำดีไล่น้ำเสียประมาณหนึ่งปีกว่าๆผลตอบรับดีมากครับสภาพน้ำดีดีขึ้นมากกว่าเดิมครับมาก และ ได้รับความชมเชยจากกลุ่มผู้ใช้น้ำและประชาชนในพื้นที่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิเชียรแสงสกลครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทาน ประจำสถานีสูบน้ำคลองฉางครับ ได้เข้าร่วมโครงการน้ำดีไล่น้ำเสียมาประมาณหนึ่งปี ได้ผลตอบรับดีมากครับ จากชาวบ้านและกลุ่มผู้ใช้น้ำครับ แล้วตอนนี้ก็ยังยังดำเนินงานการอยู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากโครงการน้ำดีไล่น้ำเสียที่บูรณาการร่วมกัน สี่ หน่วยงานนะคะ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่วงเดือนมกราคมนะคะ ก็มี สี่ หน่วยงานด้วยกันที่ร่วมกันบูรณาการ ก็คือเทศบาลเมืองไร่ขิงนะคะ แล้วก็เทศบาลเมืองกระทุ่มล้ม และเทศบาลตำบลบางกระทึกค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาภาษีเจริญ สำนักชลประทานที่ สิบเอ็ด ค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากเจ้าของพื้นที่นะคะ รองนายกเทศมนตรีนะคะ รองระเด่นแทนประชาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะว่าที่เรืออากาศตรีวิทูลด้วงเงินค่ะ รองปลัดเทศบาลค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะสอบถามท่านนะคะในเรื่องของโครงการน้ำดีไล่น้ำเสียที่เราได้ดำเนินการไปแล้วค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ
ครับผม ครับก็จากการทราบโครงการของเทศบาลเมืองไร่ขิงที่บูรณาการการการใช้น้ำดี
ค่ะ
ไล่น้ำเสียนะฮะ คือสมัยก่อนเนี่ยเราก็มีการถูกร้องเรียนเรื่องน้ำเสียในลำคูคลองนะฮะแล้วพอได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะ
ค่ะ
บรรเทาน้ำเสียให้กับประชาชนแล้วก็เริ่มคุณภาพน้ำเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเสียงตอบรับจากประชาชนทั่วไปที่อยู่บริเวณลำคลองนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ได้ ได้ได้การ ตอบรับจากประชาชนก็คือน้ำเริ่มดีขึ้นแล้วก็น้ำเสียเริ่มน้อยลงและเป็นเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ น้ำเริ่มใสดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะตอนนี้นะคะจะมีพวกพันธุ์ปลาต่างๆที่ท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมนะคะแล้วก็ร่วมด้วยกับประชาชนในพื้นที่ค่ะที่ร่วมกันซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยนะคะตอนนี้ก็จะเห็นพวกพันธุ์ปลาต่างๆนะคะอยู่ในลำคลองอันนี้นะคะ ฝูงปลานี้นะคะเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ครับ คือแถวแถวนี้ก็เป็นเป็น เป็นการประกอบอาชีพหรือว่าเป็นการดำรงชีพ
ค่ะ
ด้วยด้วยผักปลาลำคูคลองอยู่แล้วฮะเพราะว่าการเป็นการหาปลาลำคูคลองไป เป็นการปรุงอาหาร
ค่ะ
นะฮะในในพื้นที่อยู่แล้วครับ
ค่ะก็สรุปได้ว่าอ่า ความเปลี่ยนแปลงจากลำคลองที่เราได้ร่วมโครงการไปแล้วถือว่าดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับถ้าคิดว่าถ้าช่วงนี้นะฮะถ้ามีการทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆลำคูคลองเราก็จะอาจจะไม่มีน้ำเน่าเสีย
ค่ะ
ตามมานะฮะแต่ว่าต้องต้องประสานกับกรมชลประทานด้วยเพื่อเปิดน้ำเข้าออกนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะทางกรมชลประทานนะคะก็ได้ ทำ เหมือนเดิมนะคะทำทุกวัน
ครับ
ช่วงเปิดปิดน้ำอย่างนี้เพราะว่าเมื่อวานหนูได้ไปสอบถามกันมาแล้วค่ะก็ยังทำแบบนี้ตลอดไป
อ่า ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆก็ต้องขอขอบคุณทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาภาษีเจริญ
ค่ะ
สำนักงานชลประทานพื้นที่สิบเอ็ดด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนในการทำโครงการนี้เกิดขึ้นมาครับ
ค่ะท่านรองปลัดมีอะไรจะพูดคุยกับเราไหมคะ
ก็ผมก็ เกิดที่บางกระทึกนี่ครับ
ค่ะ
ได้ย้ายมาอยู่ที่บางกระทึกก็ประมาณ เดือนพฤศจิกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นว่าคลองบางกระทึกเนี่ยมีน้ำเน่าเสียมากเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการประชาชนได้ทิ้งขยะลงคูคลอง
ค่ะ
พอท่านนายกอุบลได้เข้ามารับตำแหน่งก็คือตอนนี้ให้นโยบายกองสาธารณสุขได้ดูโครงการแม่น้ำลำคลองให้ใสสะอาดเก็บขยะมูลฝอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้คือเนี่ย น้ำสะอาดดีแล้วมีคนเลี้ยงปลากระชังเลยครับตรงนี้ปลากระชังมีเลย
เมื่อก่อนนี้มีเลี้ยงแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับก่อนน้ำมันเน่าเสียมีขยะด้วยแล้วพอดีท่าน
อืมค่ะ ค่ะอืม
อุบลท่านเข้ามารับตำแหน่งก็มีนโยบายให้กองสาธารณสุขได้ดูแลคูคลอง
ค่ะ ค่ะ
และประสานกับประชาชนรณรงค์ให้ไม่ทิ้งขยะลงคลองนะครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลบางกระทึกนะคะ และท่านรองปลัดค่ะ เป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้ทำโครงการน้ำใสไล่น้ำเสียนะคะ ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาติดตามผลค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งสถานีสถานที่แห่งนี้ค่ะ ก็เป็นสถานที่อนุบาลพันธุ์ปลาด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาพิสูจน์กันว่าน้ำดีหรือเปล่าขึ้นหรือเปล่า แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามคนที่อยู่บริเวณนี้กันค่ะ
ใจดีมากเลยค่ะท่านมาดูปลาวันนั้นอ่ะ
ค่ะ และเราก็จะขอสอบถามคุณพี่นะคะ ที่อยู่บริเวณริมคลองตรงนี้นะคะ ว่าอยู่มานานแค่ไหนแล้วก็เห็นมีความเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตให้คุณพี่แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออำพรชัยมานะคะ
ค่ะ
อยู่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะแล้วคลองตรงนี้ค่ะ
แต่ว่า
เห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไหมคะ
เห็นค่ะเมื่อก่อนน้ำดำมากเลยนะคะ
ค่ะ
เขาขยะเขาก็เก็บปกติ แต่ว่าน้ำมันก็ยังไม่สะอาด
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ คือยังดำอยู่แต่ว่าพอมาตอนเนี้ยเขามาเลี้ยงปลา
ค่ะ ค่ะ
คือเปลี่ยนแปลงขึ้นว่าน้ำเนี่ยใสขึ้นแล้วก็ดีขึ้นปลาก็เริ่มมาอยู่เยอะค่ะ
ค่ะ จากเมื่อก่อนน้ำตรงนี้คือดำแล้วมีกลิ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดำแล้วก็มีกลิ่น
ค่ะ
เวลา เวลาเนี่ยลมมันตีขึ้นมันจะเหม็น
ค่ะ
เขาก็จะ จะ จะทำอยู่นะเอาพวกน้ำชีวภาพมาราดแล้วก็เก็บขยะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นเหมือนตอนนี้นะคะ แต่ตอนเนี้ย
ค่ะ แล้วตอนนี้เห็นว่าคลองใสแล้วมีปลารู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่เหม็นแล้ว รู้สึกดีค่ะ
ค่ะ
มีเห็นพวกเด็กๆนักเรียนแล้วก็พวกผู้ปกครองเขามาหยอดตังเอาอาหารให้ปลาทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ ก็มีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมคือเอาอาหารให้ปลา
ค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยเด็กๆจะมาแลก
ค่ะ
แลกตังเหรียญแล้วไปหยอดกัน
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่
ค่ะ ค่ะ
อ่าให้ความรู้ของเรา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะที่ยืนยันว่าโครงการของเราดำเนินการไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ จากเมื่อก่อน
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกคลองหนึ่งนะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการน้ำใสไล่น้ำเสียค่ะ บริเวณนี้เรียกว่าคลองฉางนะคะ ซึ่งเป็นเขตติดต่อเทศบาลเมืองไร่ขิงและเทศบาลเมืองกระทุ่มล้มค่ะ อยู่บริเวณลำคลองนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอยู่อยู่ที่นี่ตลอดอยู่ที่นี่ตลอด
ค่ะ คลองตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะลุง
ก็น้ำดีกว่าเก่าเยอะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะขออนุญาตให้คุณลุงแนะนำตัวก่อน
ตอนนี้น้ำเริ่มใสดี ประเสริฐชูสุวรรณ
ค่ะ ค่ะ แล้วตรงนี้มีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนคะ
เมื่อก่อนมันเน่าเดี๋ยวนี้ก็ดีรู้สึกก็ดีขึ้นเยอะเลย
ใช้คำว่าเน่าเลยอะค่ะ <laughs> ค่ะ
เมื่อก่อนมันเน่าฟองขึ้นปุดปุดปุดเลย
โอ๊ย
นี่มันดีแล้ว
ค่ะ
แล้วปลาเปิมมันก็มี
ค่ะ แล้วมีคนมาดักปลาหาปลาเยอะไหมคะ
มีทุกวันน่ะ
อืม แสดงว่าดีขึ้นมากจริงๆ
ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็สว่างสว่างก็ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
เพราะไอ้สอทอเอก็ให้ลูกน้องมาตักตลอด
อ๋อ ช่วยกันดูแลรักษาคลองนี้ด้วย
ก็เลยไม่มีเปลี่ยนหมด
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณลุงค่ะ